ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำยี่ห้อ Mazuma รุ่น Extra Clean กัน ก็ไอทีประจำบ้านซื้อมาใช้เองนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพัน ประมาณ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ จริงๆก็มีส่วนลดนิดหน่อย กะว่าจะเอามาใช้กับน้ำคอนโดนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะหาพื้นที่ติดตั้งได้ไม่ยากมากนะครับ ก็อย่างที่เห็นผมตั้งใจที่จะเอามาติด บริเวณนี้นะครับ โซนห้องครัวใต้ซิงค์ล้างจานก็ได้อยู่นะครับ ลองดูพื้นที่ก่อน พื้นที่สังเกตดูนะครับ เนี่ย โอ้โห ทำไปได้ ก็คิดว่าน่าจะโอเคนะครับ ก็เลยซื้อเครื่องกรองน้ำตัวนี้มา แต่ว่าส่วนหนึ่งคือจะไม่ใช้ไส้กรองที่เขาแถมมาทั้งหมด ผมชอบในส่วนของ CERAMIC แล้วก็ในส่วนของเรซินนะครับ ก่อนหน้านี้ที่เคยทำคลิปแล้วก็แนะนำไปในเรื่องของการใช้ไส้กรอง CERAMIC แทน พี พี ศูนย์จุดสาม มาดูตัวสินค้าด้านในนะครับ สำหรับตัวสินค้าเนี่ยก็ค่อนข้างจะดูโอเคดี แต่ว่าไม่มีตัว แท้งใสนะครับ ขนาดใหญ่ค่อนข้างหนักพอสมควร ให้อุปกรณ์มาเกือบจะครบ แต่ไม่ครบเพราะว่าไม่มี เทปพันเกลียวนะครับ นี่คือสิ่งที่เขาแถมมาในกล่องนะครับ วางไว้แบบนี้ก่อน แล้วก็ตรงนี้ คุณสามารถติดตั้งแท้งตัวนี้เองได้ มันไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครติดตามไอทีประจำบ้าน แล้วก็ ดูคลิปในส่วนนี้มา ก็น่าจะพอทำเองได้ หลายๆอย่างทำเองครับ ไม่ต้องจ้างก็ได้ ขอแค่เราซื้อตัวสินค้ามา แล้วก็ มีเครื่องมือที่จะใช้งานก็มาดูว่าต้องใช้เครื่องมืออะไรบ้าง ตัวนี้เป็นตัวเครื่องนะครับ ด้านหลังก็จะมีที่แขวนอยู่ เนี่ย ที่แขวนจะมีหนึ่งกับสองบริเวณ ด้านหลังนะครับ แล้วก็น้ำเข้า เนี่ย ลองดูน้ำเข้าบริเวณนี้ แล้วก็ผ่านสามแท่งข้างล่างนี้นะครับ ดูใกล้ๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีในส่วนของกรองหยาบคาร์บอน แล้วก็ CERAMIC หลังจากนั้นก็ขึ้นมาด้านบน ขึ้นมาตรงนี้ฝั่งทางนี้ แล้วก็ไหลจากซ้ายไปขวา ผ่านคาร์บอนเป็นโพสต์คาร์บอน ขั้นตอนที่หนึ่ง แล้วก็เป็นโพสต์คาร์บอนขั้นตอนที่สองนะครับ เราค่อยออกตรงนี้ ตรงนี้คือน้ำออกออกมานะครับ คร่าวๆมีเท่านี้ คุณสามารถซื้อมาวางตรงไหนก็ได้ ขันน็อตเจาะปล่อยน้ำเข้าเองนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวนี้ก็ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ก็จะมี ก๊อกด้วย ปกติตรงนี้ก็ไม่ใช่สาระสำคัญ บางคนอาจจะติดก๊อกก็ได้ หรือบางคนอาจจะไม่ก็เป็นแค่สายยาง ปล่อยน้ำออกมาทางสายยางก็ได้นะครับ ได้หมดเลย แล้วสายยางที่ให้มาก็คิดว่าเพียงพอนะครับ มีก้านขันให้แน่นนี่ประมาณนี้ แล้วก็ ส่วนเพิ่มเติมมีคู่มือ แล้วก็มีก้านขันก๊อก กับผนังนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็นน็อตกับฮุก ใช้จริงๆก็สองตัวอีกสองตัวเป็นของก๊อกนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้เอาไว้ขันกับ หัวก๊อกเดิมหรือวาล์วเดิม แล้วต่อน้ำออกมา แล้วก็ขันตัวนี้กลับเข้าที่นะครับ เหมือนเป็นการแท็บ ระหว่างกลางคล่อมกลางเพื่อที่จะเอาน้ำออกมา หาเครื่องกรองตัวนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ เอาวาล์วตัวนี้มาต่อ ต่อเพื่อเอาน้ำออกมาหาเครื่องกรองนะครับ เท่านั้นเองนี่คือหลักการง่ายๆนะครับ คุณซื้อมาคุณทำเองได้เลยง่ายๆที่บ้านจะเป็นแม่บ้านถ้ามีเครื่องมือมีสว่านก็พอจะทำได้นะครับ ลำดับถัดไปมาร์กจุดครับ อาจจะหาอะไรมาลองใต้เครื่องทิ้งไว้สักนิดนึง แล้วเราก็มาร์กจุดให้เรียบร้อย สองฝั่งเลย เสร็จแล้ว แล้วก็เจาะครับ เจาะนำนิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มให้ขันน็อตได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้เป็นไม้อัดนะครับ โอ้ ง่ายมาก ไม้อัดเจาะง่ายจริงๆ ลำดับถัดไปขันน็อต ให้พอดีนะครับ ก็ระวังด้วยนะ เพราะว่าฝั่งเนี่ย ของผมเนี่ยเป็นเครื่องซักผ้านะครับ ฉะนั้นเรามีโอกาสขันไปได้แค่นี้ ก็ต้องเล็งไว้นิดนึงนะครับ ไม่ใช่ขันจนสุด อุ้ย น่าจะชนแล้วครับ คิดว่า <laughs> โอเคนะครับ ได้อยู่ โอเค ประมาณนี้นะครับ ได้อีกนิดนึง เมื่อกี้สังเกตจากสายตาได้อีกนิดหน่อยนะครับ ยังไม่สุด ยังไม่ชน โอเค ประมาณนี้ น่าจะแขวนอยู่ได้ละ เราไม่จำเป็นต้องแขวนให้ในสุดก็ได้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายก็ให้ เอียงอยู่แบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดแขวนสุดๆเนี่ยบางทีพองัดแล้วจะทำให้น็อตหลุดออกมาได้ จริงๆเราต้องการแค่แขวนนะครับ ฉะนั้นแขวนออกมาให้ห่างๆนิดนึง ถือว่าเรียบร้อยกับการแขวน คราวนี้เดี๋ยวเรามาต่อใช้งานกันนะครับ ผมจะต่อกับบริเวณนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ให้เราปิดวาล์วน้ำให้เรียบร้อย แล้วก็ลุยต่อ อนุกรมกับตัวนี้เลยนะครับ บริเวณนี้ไม่มีเทปพันเกลียวนะครับ เท่าที่เช็คดูบริเวณด้านสัมผัสด้านนี้จะมี แหวนโอริงยางอยู่ไม่ต้องกังวลนะครับกับก๊อกเดิมนะ แล้วก็ส่วนตรงนี้เขาให้โอริงมาด้วยเป็นพลาสติกก็ไม่ต้องกังวล แต่ว่าจุดที่เราจะต้องกังวลนิดหน่อยก็คือบริเวณนี้นะครับ ระหว่างวาล์วเอาน้ำออกมาหา เครื่องกรองน้ำตัวนี้จะไม่มียางไม่มีอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะต้องพันเกลียวด้วยนิดหน่อยผมมีเทปพันเกลียวมาแล้ว พันให้เผื่อด้วยนะครับ กรณีที่เราหมุน แบบนี้หมุนปิดนะครับ ตามเข็มนาฬิกา ก็ควรจะเป็นการหมุนเข้านะ ลองดูผมนิดนึงเนี่ยครับ ผมจะปล่อยให้ปลายสายไว้หมุนกรณีที่เราหมุนเกลียวเข้าไป ตัวปลายสายจะเหลืออยู่นะครับ ลองดูนะเนี่ย ไม่ใช่หมุนกลับด้านกับ การหมุนเข้า การหมุนเข้าจะต้องหมุนตามกันกับตัว เทปพันเกลียวนะครับ อ่ะประมาณนี้ แล้วเราก็เอามาหมุนเกลียวเข้าไปเลย หมุนให้แน่นตึงมือนะครับ แล้วเราค่อยเข้าไป หมุนกับท่ออีกที เราจะหมุนท่านี้ โอเค เป็นการ เปิดและปิด เปิดและปิดวาล์วนะครับ ปิดวาล์ว อาจจะหมุนไว้ท่านี้แหละ เปิดแล้วก็ปิด เปิดแล้วก็ปิด ประมาณนี้เพื่อความสะดวก ดูตำแหน่ง เปิดแล้วก็ปิด เปิดแล้วก็ปิดตามตำแหน่งของคุณนะครับ ให้ลองดูด้วยว่าตำแหน่งไหนสะดวกนะครับ โอเค นี่ผมได้ละ นี่ผมเปิดท่านี้นะครับ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วครับ ของผมหมุนไว้ในท่านี้นะ ประมาณนี้ น้ำจะขึ้นมาจากท่อเดิมนะครับ แล้วก็มาผ่านตัวท่อใหม่ที่เอามาขวาง จากนั้นก็น้ำก็ขึ้นไปปกติเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจะมีท่อออกมามีวาล์วด้วยนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ทางยี่ห้อปกติ หลายๆยี่ห้อเขาจะแถมสลักมาล็อกสายให้มันแน่นนะครับ ตรงนี้ อย่างตรงนี้ก็เหมือนกันเขาไม่มีแถมนะ จริงๆควรจะมีสลักมาปักลงตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมก็ทำสลักเองตรงนี้ เนี่ยเราสามารถทำสลักเองตรงแบบนี้ได้นะครับ เนี่ยสลักเอง การทำสลักเองก็แค่เอาพุก มาฝานบางๆแบบนี้ แล้ว เราก็เอามาใส่บริเวณนี้จริงๆ ถ้าเรากดเนี่ยเราถอดสายได้นะครับ แต่ว่าพอใส่สายเข้าไปเราจะต้องดึงสลักตัวนี้ให้แน่นออกมา วิธีของผมก็คือเอา สลักที่เราทำเองเข้ามาใส่ แบบนี้นะครับ เรียบร้อย เราสามารถทำสลักมาใส่แบบนี้ ไม่แถมไม่เป็นไร ผมเห็นละว่าหลายๆยี่ห้อที่ผมเคยใช้ก่อนหน้านี้จะมีสลักแบบนี้มาให้ด้วย เนี่ยนะครับ แน่นละนี่นะ ไม่หลุดแน่นอนค้างเอาไว้แบบนี้นะครับ ก็โอเค อีกฝั่งหนึ่งเราจำเป็นจะต้องไปขันน็อต ก็ร้อยก่อนเลยนะครับ ร้อยก่อนเลย ร้อยตัวแหวนตัวนี้นะครับ เป็นน็อตตัวเนี้ยน็อตขันให้แน่นนะครับ ขันประกบ หลังจากนั้นบริเวณด้านในนะครับ ก็เราก็แค่เสียบท่อเข้าไปตรงปลาย แล้วก็เลื่อนตัวน็อตมาหมุน แค่นี้ก็ถือว่าแน่นแล้วครับ ด้านในไม่ต้องห่วงนะครับ หมุนให้สุดนะ แน่น โอเค ถัดไปเป็นขั้นตอนการใส่ไส้กรองนะครับ ผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นไส้กรองตัวใยสังเคราะห์นะครับ เป็นเหมือนฟองน้ำสำลีอะไรประมาณนี้ ก็เอาไว้กรองฝุ่นใหญ่นะครับ จริงๆผมตั้งใจไว้แล้วล่ะ เดี๋ยวถึงเวลาผมจะย้ายสลับ สลับเอาตัว CERAMIC มาไว้ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ตัวกลางเป็นคาร์บอน และสุดท้ายเป็นเรซิน ผมคิดว่าอย่างนี้ที่เหมาะสมกับผม แล้วก็ใช้มานาน แล้วก็เปลี่ยนเฉพาะตัวนี้บ่อยๆนะครับ ซึ่งตัวนี้หมายถึงว่าหลังจากเปลี่ยนแล้วเนี่ย ตัวแรกตัวเนี้ย จะเป็น CERAMIC นะครับ คาร์บอนแล้วก็เรซินนะครับ ผมชอบใช้แบบนี้ อันนี้ส่วนตัวนะ อยู่ที่คุณ คุณจะใช้แบบของที่ทางบริษัทกำหนดมาให้ก็ได้นะครับ ให้ล้างทำความสะอาดแต่ละชิ้นให้เรียบร้อย ตัวนี้เป็นคาร์บอน แล้วก็ตัวนี้เป็น CERAMIC นะครับ ไปแบบนี้ก่อน เดี๋ยวคราวหน้าค่อยว่ากัน เดี๋ยวผมทำคลิปออกมาเพิ่มนะครับ คราวนี้ก็จับทั้งสามอันใส่เข้าไปทีละชิ้นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งเครื่องกรองน้ำใต้ซิงค์ เป็นเครื่องกรองน้ำ Mazuma รุ่น Extra Clean นะครับ ผมใส่วาล์วน้ำกั้นก๊อกน้ำเดิมเพื่อดึงน้ำออกมาตามเส้นสีขาวแบบนี้ แล้วมีวาล์วอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ออกมาเพื่อที่จะมาเข้าตรงนี้ หลังจากน้ำเข้าไปตรงนี้แล้วก็จะไปอยู่ด้านข้างของแต่ละแท้ง แล้วก็ซึมผ่านไส้กรองเข้าไปตรงกลาง แล้วก็ขึ้นรูตรงกลางไปแท้งแท้งน้ำถัดไปตัวกรองถัดไปนะครับ ไปอยู่ด้านข้างของแท้งน้ำแล้วก็ ขึ้นไปตาม ท่อตรงกลางไปหาถัดไป แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาจากด้านล่างมาตามท่อนี้นะครับ ท่อนี้เพื่อจะเข้าตรงนี้อีกทีนึง แล้วก็ออกมาท่อนี้ แล้วก็ผ่านตามสายยางออกมาตรงนี้ แล้วมาเข้าตรงนี้อีกทีนึง แล้วก็ตามท่อตรงนี้เพื่อที่จะออกมาหาสายยางตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนง่ายๆ เท่านี้เองนะครับ ใครก็ทำได้ ติดตั้งแต่คุณก็อย่าลืมเผื่อพื้นที่สำหรับถอด กรณีที่ต้องการเปลี่ยนไส้กรองนะครับ การถอดออกมาเกลียวอยู่ประมาณนี้ ถอดออกมาคุณต้องสามารถที่จะทำให้แผงสีขาวตัวนี้นะครับ หล่นลงพื้นได้เพื่อที่จะถอดออกง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ ในการใช้งานถัดไปก็แค่เปลี่ยนไส้กรองทุกๆหกเดือนหรือหนึ่งปี อันนี้แล้วแต่ปริมาณการใช้น้ำ ปกติโดนส่วนใหญ่ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย แกลลอนนะครับ ก็แกลลอนละประมาณ สี่ถึงห้า ลิตร อันนี้ลองดูสเปคอีกทีนึงนะครับ ผมก็ใช้ไปเรื่อยๆ จนกว่า น้ำจะไม่ไหล ผมใช้ CERAMIC ผมชอบใช้ CERAMIC ในขั้นตอนแรก เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ไส้ CERAMIC เต็มเป็นการบ่งบอกว่าผมถึงเวลาที่จะเปลี่ยนไส้กรองแล้วนะ ผมก็เปลี่ยนเฉพาะ CERAMIC ประมาณนั้น อันนี้เป็นเทคนิคของไอทีประจำบ้านเองนะครับ อันนี้ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ เพียงเท่านี้ในการเปิดใช้งานครั้งแรกก็เปิดทิ้งเอาไว้ยาวๆเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ ประมาณ ห้าสิบ ลิตร หรือ สอง แท้งใหญ่ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ผมไม่มี ตัวปั๊มน้ำ น้ำก็จะไหลช้าๆประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นน้ำจากตึกนะครับ ก็ปล่อยเอาไว้เรื่อยๆ ตัวนี้เพิ่งเปิดเองนะครับ ก็ปล่อยไว้ก่อน ก็ประมาณเท่านี้ ถ้าเกิดใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามแล้วก็อธิบายให้นะครับ ในการใช้งานเครื่องกรองน้ำก็มีหลักการอยู่ง่ายๆเท่านั้นเอง ทำให้น้ำผ่านไส้กรองตามขั้นตอน แต่ว่าขั้นตอนของผมเนี่ยจะมีเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย ผมชอบใช้คอนเซปต์เดิมที่ผมเคยแนะนำไปแล้วตามคลิปที่แล้วนะครับ ไม่ได้ชอบใช้แบบที่ทางแบรนด์หรือยี่ห้อเขาแนะนำมานะครับ ก็เป็นไอเดียของทางไอทีประจำบ้านเอง แต่คลิปนี้เอามาให้ดูว่าการติดตั้งเครื่องกรองน้ำเองมันไม่ได้ยุ่งยากนะครับ สามารถทำเองได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ